สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็นำงานสวยๆมาให้ชมอีกแล้ว ทางร้านฝากมาบอกว่าเอามาช่วยลงให้หน่อย งานสวยมากๆ แล้วก็เป็นงานที่มีคุณภาพ ข้างในก็จะเป็นลายเหยียบเหาะนะคะ ก็เป็นงานที่มีคุณภาพในเรื่องการย้อมสีด้วย เพราะว่าเป็นสีธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งพุ่งทั้งยืน มีหน้านางชายขลุ่ย ทุกอย่างนั้นก็รวมความยากในผืนเดียวกัน แต่ว่าราคานั้นเบาๆนะคะ เพราะว่าการทำย้อมสีธรรมชาติยากอยู่แล้ว กว่าจะได้แต่ละชิ้นงานนั้นต้องใช้เวลาอย่างมากในการย้อมนะคะ ย้อมไม่ดีสีก็จะตกด้วย ข้างในนั้นก็จะเป็นลายเหยียบเหาะนะคะ แล้วก็มีหน้านางชายขลุ่ย สวยหมดทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าเรื่องเนื้องาน มีหน้านางชายขลุ่ยก็สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างด้วย สีธรรมชาตินั้นก็ไม่ตกด้วยนะคะ ให้กำลังใจคนที่ย้อมสีธรรมชาติ ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมด้วย สนับสนุนคนที่ย้อมสีธรรมชาติด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ข้อดีของสีธรรมชาตินั้นมีข้อดีมากมายหลายข้อเลยนะคะ ทักทายสอบถามได้นะคะสำหรับชิ้นงานแต่ละชิ้นที่สนใจ ไม่ซื้อไม่เป็นไรสอบถามได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการรับชมด้วย